กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังจากที่บีมศรัณยูอัดคลิปด่าเดือดรายการโหนกระแส ทำไมต้องให้เบบี๋สุพรรณี อดีตมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ นางงามโชว์กี ไม่เข้าใจว่าจะเอามาออกรายการทำไม ให้รายการดูไม่ดี การที่ลูกหลานสุภาพสตรี คุณแม่ ญาติโยม เอากีมาโชว์ ให้ดูไม่มีสำนึกเลยเป็นปีๆ นั่นคือสิ่งที่ผิดพลาดหรอ อ้างแม่เป็นมะเร็ง ไม่มีโอกาสชีวิต เข้าใจคนเป็นกะ จุดๆๆ มากมาย แต่การขายกี ขายฝันไม่เวิร์ค ถ้าญาติโยม พี่น้อง น้องสาวทำแบบนั้น ตัดพี่ตัดน้อง รายการโหนกระแสไม่ควรให้ค่า และควรเลิกเอียงได้แล้ว ต่อมาบีมศรัณยูก็ได้อัดคลิปเพิ่ม โดยเผยว่าเข้าใจผิดบริบทคำว่าโหนกระแสผิดไป และตัดสินใจไวไป ฝากทุกคนด้วยตรงนี้สมควรหรือไม่ให้ตัดสินเอง กับน้องท่านนั้นไม่อยากพูดถึงเยอะ เพราะให้แสงไปเยอะ ตนเองก็ทุกข์ใจที่ทำให้พี่ๆเป็นทุกข์ พร้อมขอโทษ และบีมศรัณยูก็ได้โพสต์อีกว่าที่ออกมาขอโทษพี่หนุ่มพี่เมย์ เพราะพี่หนุ่มโทรมาบอกว่าพี่เมย์ร้องไห้ ว่าทางรายการไม่ได้อยากจะให้แสงใครในทางที่ผิด แต่อยากให้สังคมตัดสินเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ผมเข้าใจในจุดนี้ ผมอยากให้พี่หนุ่มพี่เมย์สบายใจ เพราะรายการโดนโจมตีเยอะมาก และผมเป็นต้นตอของปัญหา รักพี่หนุ่มพี่เมย์และเคารพเสมอ ปลอ ศิลปินดาราด้วยกัน เป็นพี่น้องในวงการเดียวกัน เขาจึงให้เกียรติโทรมาเคลียร์กับผม ทางรายการไม่มีการฟ้องใดๆ อย่าคิดไปเองและตีความหมายผิดๆ ขอบคุณที่ใส่ใจครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ